สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ M Life Store The Mall บางแคนะคะ และในปีที่ผ่านมานะคะ ทาง The Mall บางแคก็ได้ทำการ renovate ห้างสรรพสินค้าทั้งตัวห้างเลย และทางลูมิน่าของเราค่ะ ก็ได้รับเกียรติให้เป็นส่วนหนึ่งในการ renovate ในครั้งนี้ด้วยค่ะ Product ลูมิน่าของเราที่ได้รับเลือกให้เข้ามาใช้ในโปรเจกต์เดอะมอลล์นี้นะคะ ก็คือ decking ค่ะ หรือว่าพื้นไม้เทียม ที่ทางเดอะมอลล์เนี่ยได้สั่ง custom สีและขนาด พิเศษเฉพาะเพื่อให้เข้ากับดีไซน์ที่เราได้รับโจทย์มาค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดแข็งของแบรนด์ลูมิน่าเราค่ะ ที่จะสามารถสั่งผลิตได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นไซส์หรือสีสันพิเศษค่ะ จุดประสงค์ของแบรนด์ลูมิน่าของเราค่ะ เราต้องการให้วัสดุตกแต่งและก่อสร้างของเรา เป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมโดยรวมของสังคม เพื่อก้าวไปสู่สังคมแห่งความยั่งยืนร่วมกันในอนาคตค่ะ ให้ได้เห็นถึงความตั้งใจของเราทั้งคู่ค่ะ ว่าเราตั้งใจจะสร้างสรรค์ความสุขแบบใหม่ๆ โดยผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างนวัตกรรมที่ทันสมัยและธรรมชาติ ให้เป็นมากกว่าห้างสรรพสินค้า ให้เป็นพื้นที่แห่งใหม่ของคนเมือง เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยให้แบรนด์ของเราอยู่ล้อมรอบตัวคุณในคอนเซ็ปต์ Lumina Innovation Beyond Experience ค่ะ